ปฏิบัติให้ถูก มีความเชื่อ นะครับให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนา พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับในบรรดา สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวไว้ในหะดีษต่างๆอย่างมากมาย แล้วในบรรดา สิ่งที่มีประโยชน์เหล่านั้นอย่างมากมายนั้น หนึ่งอย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้นั่นก็คือมี คำสั่งเสีย ที่ท่านรอซูลได้ สั่งเสียเอาไว้ ซึ่งมีอยู่หลายประการด้วยกัน มีอยู่หลายเรื่องราวด้วยกัน อย่างปรากฏในบางหะดีษบทหนึ่งที่จะได้นำมาทำความเข้าใจร่วมกันในบนมิมบัรในวันนี้ก็คือ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สั่งเสีย ให้แก่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าท่านอบูซัรอัลกิฟารี และการสั่งเสียนั้นก็คือการสั่งเสียที่พวกเราทุกคนอุมมะห์ประชาชาติของนบีมุฮัมมัดนั้นได้รับประโยชน์กันทั่วหน้า ในคำสั่งเสียในที่ปรากฏอยู่ในหะดีษบทนี้มีคำสั่งเสียอยู่6ประการด้วยกัน ที่วันนี้เราคงได้มาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อที่พวกเราจะได้นำไปสู่การปฏิบัติ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับท่านอบูซัรอัลกิฟารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ รายงานมาบอกว่าท่านนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรเนี่ยนะครับกาลอัลซานีคอลีลิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บิคิซาลินมินัลค็อยร อัลซานีบิอัลลาอันซุรอิลามันฮุวะฟาวกี วะอันอันซุรอิลามันฮุวะดูนี วะอัลซานีบิฮุบบิลมะซากีน วัดดุนูมินฮุม วะอัลซานีอัลอัซิลรหิมีวะอิลอัดบรัต วะอัลซานีอัลลาอะคาฟฟิลลาฮิลาวมะตะลาอิม วะอัลซานีอัลอะกูลอัลฮักวะอินกานะมุรรัน วะอัลซานีอัลอุกซิรมินกอลิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มินกอลิลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ฟะอินนะฮากันซุลมินกุนูซิลญันนะห์ ในหะดีษบทนี้ ท่าน ซอฮาบะห์นะครับที่ชื่อว่าอบูซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวบอกว่าสหายของฉัน ได้สั่งเสียฉันหลายประการที่เป็นความดีสหายของฉันตรงนี้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสีย ท่านอบูซัรอัลกิฟารีซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับหลายประการด้วยกันที่เป็น ความดีงาม ประการแรก ท่านนบีได้สั่งเสีย อัลซานีบิอัลลาอันซุร อิลามันฮุวะฟาวกีวะอันอันซุรอิลามันฮุวะดูนี ประการแรกท่านนบีได้สั่งเสียท่านอบูซัรอัลกิฟารีก็คือ เขาสั่งเสียฉันนะครับท่านอบูซัรได้บอกว่าเขาสั่งเสียฉันตรงนี้หมายถึงว่าท่านนบีได้สั่งเสียฉันว่าไม่ให้ฉันมองไปยังผู้ที่เหนือกว่าฉัน แต่ให้มองไปยังผู้ที่ต่ำกว่าฉันหรือว่าด้อยกว่าฉัน นี่คือข้อแรกนะครับประการแรกเป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งนะครับที่เรา สามารถนำคำสั่งเสียตรงนี้มาเป็น หลักคิด หลักการที่เราจะใช้ชีวิตเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะมีความสุขชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่ ไม่มีความโศกเศร้า เป็นชีวิตที่ ไม่ เกิดอาการเครียดนะครับจากการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา หมายความว่ายังไงพี่น้องครับเรื่องฐานะ นะครับคนนั้นเขาร่ำรวย คนนี้เขามีทรัพย์คนนั้นเขามีทรัพย์สินที่เยอะกว่าเรื่องหน้าตาบ้างเรื่องสุขภาพก็เรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องทางดุนยา ท่านนบีสั่งเสียบอกว่า เราอย่าได้มอง ผู้ที่เหนือกว่าเรานะครับ แต่ให้เรามองผู้ที่ด้อยกว่าเราต่ำกว่าเราเช่นคนเรามีกินมีใช้นะครับอัลลอฮ์ให้มามีริสกี แต่คนที่แย่กว่าเรายังมีไหมก็ยังมี เรามียานพาหนะขับขี่ นะครับสามารถไปนั่นไปนี่ได้แต่ว่าคนที่แย่กว่าเราก็มีพี่น้องครับก็แสดงให้เห็นว่าเรานั้นถ้าเรื่องดุนยานั้น ให้เรามองคนที่ด้อยกว่าเราต่ำกว่าเรานะครับแล้วเราก็จะรู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เรามีแค่นี้นะครับ อัลลอฮ์ให้เราเห็นคุณค่าความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้แก่เรา แต่ถ้าเรามองผู้ที่เหนือกว่าคนนั้นเขาได้เยอะกว่าเราคนนั้นเขาดีเด่นกว่าเราคนนั้นเขามีชื่อเสียงมากกว่าเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นเรื่องดุนยานั้นเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้แล้วก็อยากได้แบบไม่รู้จบอยากได้เหมือนเขานะครับสุดท้ายแล้วบางครั้ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นสาเหตุนะครับการมองสิ่งต่างๆเหล่านี้มองไปยังคนที่เหนือกว่าเราเรื่องดุนยาแบบนี้เป็นสาเหตุทำให้เรายุ่งอยู่กับเรื่องดุนยาสารวนอยู่กับดุนยาสุดท้ายกลายเป็นว่าละเลยต่ออิบาดะห์ภาระหน้าที่ของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลอียาซุบิลลาห์ ฉะนั้นนี่คือหลักคิดว่าเราจะอยากจะให้ชีวิตมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างนะครับ โดยที่เรา ไม่มีความทุกข์ระทมอยู่ในตัวเนี่ย เราก็จะต้อง ยึดคำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าเรื่องดุนยานั้น นะครับให้เรามองคนที่ด้อยกว่าเราต่ำกว่าเราอย่ามองผู้ที่เหนือกว่าเรา และส่วนเรื่องศาสนานะครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายเรื่องศาสนา เราพยายามมองผู้ที่ดีกว่าเรา นะครับผู้ที่เด่นกว่าเราเพื่อเราที่จะได้พัฒนาตัวของเราให้ดีขึ้น เรื่องอิบาดัตใช่ไหมคนนั้นเขานะครับมีการพัฒนาดีขึ้นอยู่ตลอดเรามองเพื่อที่เราจะได้เป็นแบบอย่างที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น นี่คือประการแรกที่อยู่ในหะดีษบทนี้ที่เป็นคำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สองครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรบอกว่า วะเอาซอนีบิฮุบบิลมาซากีนวัดดุนูวิมินฮุม และเขาสั่งเสียฉันว่าให้ฉันรักบรรดาคนยากจน และก็ให้ใกล้ชิดพวกเขา สำคัญเช่นเดียวกันพี่น้องครับในสังคมของเรา แน่นอนอย่างยิ่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกเรามามีฐานะที่แตกต่างกันออกไป อิสลามนั้นก็มีคำสอนที่งดงามให้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในระหว่างผู้ที่มีฐานะนะครับร่ำรวย และก็ผู้ที่มีฐานะต่ำกว่านั้นคือยากจนอิสลามเราก็ ไม่ให้ละเลยในส่วนของตรงนี้ การที่เรารักบรรดาคนจนนะครับใกล้ชิดกับพวกเขาช่วยเหลือพวกเขารักเพื่ออัลลอฮ์เพราะคนยากจนเขาไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่เรารักพวกเขานะครับรักเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้รักเพื่อทรัพย์สินเงินทอง นี่คือบ่งชี้ถึงอะไรพี่น้องครับบ่งชี้ถึงความบริสุทธิ์ใจที่มีความรักต่อพี่น้องของเขาเพื่ออัลลอฮ์ ประการที่สามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งเสียต่อว่าเอาซอนีอัลอาซิลาเราะฮิมิวะอินอัดบะรัต และท่านนบีก็ได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรให้ เชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ ของฉัน นะครับ แม้ว่าเครือญาตินั้นจะหันหลังให้ก็ตามหรือว่าจะเครือญาตินั้น ตัดสัมพันธ์ก็ตาม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งที่อิสลามของเราศาสนาอิสลามของเรา แล้วก็เป็นมารยาทอันหนึ่งที่งดงามนั่นก็คือว่าการที่เราได้รักษาความสัมพันธ์รักษานะครับการ ติดต่อกันในระหว่างเครือญาติเป็นสิ่งที่สำคัญท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในบางหะดีษบอกว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยะซินรอฮิมะฮูท่านนบีได้บอกว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสุดท้ายวันอาคิเราะห์ดังนั้นก็ให้เขานั้นเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติของเขา วันนี้เรามีไหมครับที่ว่าหากว่าเกิดมีการบาดหมางกันไม่เข้าใจกันซึ่งกันและกันเกิด นะครับเครือญาติก็ ห่างกันเหินห่างกัน ตัดขาดกัน มีปัญหากัน ก็อยากจะให้พวกเรานั้นนะครับเรานั้นเป็นฝ่ายที่เชื่อมต่อเครือญาติครับ เป็นฝ่ายที่เชื่อมต่อรักษาไว้แม้ว่าเครือญาตินั้นจะตัดสัมพันธ์ก็ตามแม้ว่าเครือญาตินั้นจะหันหลังให้ก็ตามท่านนบีบอกว่าให้เราให้ท่านอบูซัรนะครับแล้วก็คำสอนนี้ก็กินรวมถึงพวกเราด้วยคือให้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติถึงแม้ว่าเครือญาตินั้นจะตัดสัมพันธ์ก็ตาม ประการต่อมาครับที่ท่านนบีได้สั่งเสียต่อไปอีกครับวะเอาซอนีอัลลาอะคอฟะฟิลลาฮิลามะตะลาอิม ท่านนบีก็ได้สั่งเสียบอกว่าให้ สั่งเขาได้สั่งเสียฉันนะครับก็คือท่านนบีได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรไม่ให้ฉันกลัวการตำหนิของผู้ตำหนิคนใดในหนทางของอัลลอฮ์ แน่นอนอย่างยิ่งพี่น้องครับเรา จะต้องกลัวอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งใด มัคลุกทุกอย่างไม่ว่าใครก็ตามบนหน้าแผ่นดินนี้ เราจะต้องกลัวอัลลอฮ์มากที่สุด เรา อย่าได้หวั่นไหวนะครับที่จะยืนหยัดอยู่บนความจริงอยู่บนสัจธรรม แม้ว่าผู้คนนั้นจะไม่เห็นด้วย แต่ถ้าหากว่านั่นคือความถูกต้องตามหลักการของศาสนาให้เรายืนหยัดรักษา บนมาตรฐานแบบนี้ไว้นะครับเราทำเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครมาชื่นชมเรา ทำเพื่ออัลลอฮ์หวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ความเมตตาหวังผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮ์ ก็ให้เรากลัวอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งใดนะครับนี่คือสิ่งสำคัญประการหนึ่งที่เป็นอีกคำสั่งเสียหนึ่งที่ให้พวกเรานั้นได้ปฏิบัติตาม ประการต่อมาครับเป็นคำสั่งเสียต่อไปอีกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียต่อแก่ท่านอบูซัรบอกว่า วะเอาซอนีอัลอะกูลัลฮักกะวะอินกานะมุรรัน และท่านนบีก็ได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรให้ฉันนั้นพูดความจริง ท่านอบูซัรเล่าว่าท่านนบีสั่งเสียให้ฉันพูดความจริง วะอินกานะมุรรันถึงแม้ว่ามันจะข่มขืนก็ตาม เรื่องของความจริงคือสิ่งที่เราจะต้องพูดนะครับเรื่องของหลักการความถูกต้องคือสิ่งที่เราจะต้องรักษา แม้ว่า จะไม่ใช่เรื่องที่เป็นการ พูดคุยเรื่องศาสนาในมัสยิดก็ตาม ในเรื่องของการซื้อการขายก็ต้องมีความสัตย์จริงในการทำการค้าการขาย เราจะเป็นพยานให้ใครนะครับในเรื่องอะไรก็ตามแต่ก็ขออยู่บนความเป็นจริงอยู่บนความถูกต้องไว้ ให้เรามีลักษณะที่มีนิสัยนะครับมุสลิมเนี่ยจะต้องอยู่กับความจริงไว้นะครับการพูดก็พูดกับในสิ่งที่มันถูกต้อง แม้ว่าเราจะ โดนทำร้ายหรือว่าโดนอะไรก็ตามแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องอดทน นะครับบางครั้งก็อาจจะโดนด้วยความพูดโดนด้วยการกระทำแต่ เราจะต้องยืนหยัดไว้พี่น้องครับ แต่ สิ่งที่เราจะทำนั้นก็ขอให้พี่น้องได้ดูมารยาทดูตามหลักการดูบริบทอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องต่อยอดศึกษากันต่อไปว่า ความจริงนะครับคือสิ่งที่เราต้องพูดแต่ว่าการวิธีการต่างๆอันนี้ก็อยากจะให้เราได้ศึกษาต่อยอดกันต่อไปเพื่อที่ผลลัพธ์จะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นฉะนั้น ขอให้เราพูดความจริงนะครับลิ้นของเรา นะครับ อวัยวะปากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก็ขอให้เราได้ใช้อย่างถูกต้อง ประการสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรในหะดีษบทนี้ก็คือวะเอาซอนีอัลอุกซิร มินกอลิลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ฟะอินนะฮากันซุลมินกุนูซิลญันนะห์ และเขาได้สั่งเสียฉันนะครับท่านอบูซัรได้บอกให้ฉันนั้นกล่าวถ้อยคำนี้ให้มากๆนั่นก็คือถ้อยคำที่บอกว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เพราะมันนั้นเป็นกันซุนเป็นขุมทรัพย์หนึ่งจากบรรดาขุมทรัพย์ทั้งหลายของสวรรค์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ไม่มีอำนาจใดๆนะครับไม่มีพลังใดๆนอกจากอำนาจและก็พลังของอัลลอฮ์ นี่คือถ้อยคำที่มีความสำคัญถ้อยคำนี้นะครับเป็นการปฏิเสธ เป็นการคัดค้านพลังอำนาจความแข็งแกร่งของเราทั้งหมดเลย ที่เราประสบความสำเร็จ ที่เราได้ดิบได้ดีที่เราทำอะไรแล้วเราบรรลุผลก็มาจากการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นมาจากความประสงค์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นไม่มีสภาพหนึ่งสภาพใดพี่น้องครับที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ยกเว้นว่าเป็นความประสงค์และก็ความช่วยเหลือที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มี การช่วยเหลือในสิ่งนั้นๆเป็นการสอนหลักอะกีดะห์ให้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ถ้อยคำนี้ก็เป็นการกล่าวที่ไม่ได้ยากเย็นอะไร ถ้อยคำเพียงสั้นๆแต่ว่ามันยิ่งใหญ่นะครับลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ ท่านนบีได้สั่งเสียท่านอบูซัรให้กล่าวถ้อยคำนี้ให้มากๆก็เป็นการสอนเช่นเดียวกันว่าพี่น้องครับลิ้นของเรานั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มา ปากของเรานั้นเรากล่าวสิ่งใดในชีวิตประจำวันเรากล่าวหรือว่าเราสารวนกับสิ่งที่ไร้สาระหรือไม่ หรือว่าเรากล่าวในสิ่งที่เป็นคำพูดที่มันนะครับทำลายพี่น้องของเราหรือไม่ หรือว่าเราใช้ลิ้นคำพูดของเรานะครับทำ สร้างอันตรายแก่ผู้อื่นหรือไม่ หรือว่าเราได้ใช้ลิ้นของเราคำพูดของเราไปในทางที่สร้างสรรค์อ่านอัลกุรอานการกล่าวถ้อยคำรำลึกถึงอัลลอฮ์ต่างๆการขอดุอา เรากำลังใช้ลิ้นของเราใช้ปากของเรานั้นไปในทิศทางใดอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาทบทวนเช่นเดียวกันครับ อยากจะให้เราได้ใช้อวัยวะที่เป็นเนียมัตที่เราได้พูดได้นะครับกับสื่อสารกับคนนั้นคนนี้ให้เราได้ใช้ลิ้นของเรานั้นไปในหนทางที่ถูกต้องหนทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงพอพระทัยให้ได้มากที่สุดครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากให้แก่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเป็นคำสั่งเสียหนึ่งหกประการที่อยู่ในหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีได้สั่งเสียแก่ท่านอบูซัรอัลกิฟารีแล้วก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะได้นำคำสั่งเสียเหล่านี้นั้นนำไปสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับเพื่อที่เราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ อัลเลาะห์ตะอาลานั้นคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งหลาย ให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา ให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้พวกเราได้เข้าสวรรค์ชั้นฟิรดาส์กันทุกคน أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ ก่อนจะจบนั้นขอทบทวนหะดีษดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการให้พี่น้องได้ จดจำอย่างง่ายดายใน การรับฟังคุตบะห์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ6ประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสีย ในหะดีษบทนี้แก่ท่านอบูซัรอัลกิฟารี แล้วคำสั่งเสียเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่พวกเราทุกคนนะครับถ้าหากว่าพวกเราทุกคนได้นำไปสู่ภาคปฏิบัตินั่นก็คือประการแรกท่านนบีได้สั่งเสีย ไม่ให้มองไปยังผู้ที่เหนือกว่านะครับแต่ให้มองไปยังผู้ที่ต่ำกว่า และก็ได้สั่งเสียในประการที่สองก็คือให้รักบรรดาคนยากจนและก็ให้ใกล้ชิดกับพวกเขาประการที่สามนั่นก็คือสั่งเสียให้มีการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับแม้ว่าเครือญาตินั้นจะหันหลังหรือว่าจะตัดสัมพันธ์ก็ตามแต่นะครับประการที่สี่สั่งเสียว่าไม่ให้กลัวการตำหนิของผู้ใดในหนทางของอัลลอฮ์ประการที่ห้า ประการที่สี่สั่งเสียไม่ให้กลัวการตำหนิของผู้ตำหนิของคนใดก็ตามในหนทางของอัลลอฮ์ประการที่ห้าสั่งเสียให้พูดในสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงแม้ว่ามันจะขมขื่นก็ตามแล้วก็ประการสุดท้ายสั่งเสียให้มีการกล่าวถ้อยคำนี้ให้มากๆนะครับก็คือถ้อยคำลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ก็หวังว่า คำสั่งเสียเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับวะศ็อลลูอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลละอะลัยยะมะเราะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดว وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وعطائك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.